กรอบแซ่บขนาดจ้า
สวัสดีจ้าอิหล่าสไมล์มาแล้วไม่ได้ไปไวไม่ได้ไปวันไม่ได้สำเร็จสวัสดีเฮนแนวด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม สวัสดีจ้าทางแฟนเพจอิหล่าสไมล์ทางช่อง TikTok แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยจ้า สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ของอิหล่าสไมล์ทุกคนด้วยจ้ามื้อนี้แม่ต้องขออนุญาตมานั่งกินข้าวกับอิหล่าสไมล์ด้วยจ้า สไมล์จ้า
จ้า
มื้อนี้เลิกโรงเรียนมาหิวข้าวบ่จ้า
หิวจ้า
มื้อนี้เฮาได้อิหยังมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ามื้อนี้
ได้หาหมูกรอบ
อันนี้เป็นหมูกรอบเด้อจ้า
จ้า
เป็นหมูกรอบจ้า
เป็นหมูกรอบจ้า
หมูกรอบกินกับหยังค่ะ
กินกับตำบักหุ่งจ้า
จ้า แล้วก็มีผักมานำอันนี้ผักอิหยังจ้ะ
อันนี้อันนี้เป็นอะไรวะ
เป็นบรอกโคลีจ้า
กินมักกะลีจ้ะ
อันนี้เป็นผักนอก
ผักนอก
ผักกันจอง
ผักกันจอง
แล้วก็ได้หมูกรอบมาเด้อจ้า นี่หมูกรอบบักงามๆเลยจ้าเฮ็ดแล้วใหม่ๆจ้ะ หมูกรอบเฮ็ดใหม่ๆ มื้อนี้ต้องขอขอบพระคุณไปทางบ้านเพื่อนดอยหลวงเด้อจ้าที่สนับสนุนหมูกรอบใหม่ๆแซ่บๆมาให้ทางช่องอิหล่าสไมล์ได้กินมื้อนี้เด้อจ้า ทอดใหม่ๆเลยจ้าเบิ่ง
กรอบปักคักเลย
จ้ากรอบบักคักเลยแล้วก็เพิ่นก็มีทางน้ำจิ้มมาให้นำเด้อจ้าพื้นที่ใกล้เคียงเด้อจ้าสามารถเข้าไปใช้บริการหรือเข้าไปซิมเด้อจ้าหมูกรอบใหม่ๆแซ่บๆเลยจ้า
อีหลาบ่มีน้ำจิ้มหรอ
จ้าเดี๋ยวเรากินกับตำบักหุ่งแล้วจ้าเนาะอิหล่าสไมล์หิวข้าวไปจ้า
หิวจ้ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้ของแม่บ่
จ้าคุณแม่ก็มีตำบักหุ่ง
อุ้ยมันเผ็ด
ครกบักใหญ่เลยจ้า
โอ้ยว้าว
เทแล้วเด้อจ้า นี่จ้าตำบักหุ่งมากับหมูกรอบแซ่บๆกับผักจ้ามีฮอดขนมเส้นมานำเด้อจ้ามื้อนี้
อยากกินแล้ว
อยากกินไปจ้า
อยากกินแล้วจ้ะ
ขออนุญาตวางตรงนี้เลยเด้อจ้าเด้อ
แล้วจงกินดับหูได้
จ้าอ่าเดี๋ยวเอาหมูกรอบตอนนี้ไปอิหล่าสไมล์เด้อจ้า
จ้ะกัดบ่ได้
เดี๋ยวแม่บีไว้ให้ก่อนหมูกรอบเดี๋ยวหมูกรอบตอนนี้ไปอิหล่าสไมล์เด้อจ้าไปกินกับตำบักหุ่ง
นี่ว่าคักเลยโอ้กรอบ
มาค่อยๆดึงออกเด้อจ้า
มาบอกอะไรใหญ่ห้างแล้วจ้ะไอ้หล่ะขออนุญาตกินก่อนนะจ้ะ
จ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่จ้าหมูกรอบทอดใหม่ๆมาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
หมูกรอบจ้ะ
จ้าหมูกรอบแซ่บๆเลยจ้าหมูกรอบมาคุยได้ค่ะ
อืมจากเขาอืมก็กินกินกินกับแม่เลย
มื้อ
อืม
กินข้าวบ่แซ่บต้องกินข้าวนำน้องสไมล์เด้อจ้า
เต่าบินอะ
หมูกรอบแซ่บๆร้านบ้านเพื่อนดอยหลวงเด้อจ้ะ
ถึงมาจากไหนอะ
บ้านเพื่อนดอยหลวงแซ่บขนาดเลย เป็นร้านของเป็นร้าน ของพี่นกเด้อจ้ะ
นก
ร้านป้านก
บินบินเนี่ย อืม
ผักหนอกบ่จ้ะ
บ่เอาจ้ะ
ซิมเบิ่งบ่
อิหล่าบ่เคยกินจ้ะ
กรอบแซ่บขนาดจ้ะเพิ่นทอดให้ใหม่ๆเลย
มันบ่ฮ้อนนี่ จ้าแซ่บๆนำอิหล่าจ้ะ
ข้าวเหนียวคำใหญ่เลยจ้ะ
ถึงน้องคำง่ายๆจ้ะ ผักนี่เป็นผักอิหยังจ้ะ
ผักกันจองจ้า ซิมเบิ่งบ่จ้ะ
มาซิม
ซิมเบิ่งแล้ว
บ่อยากซิม อืม
เว้าให้ทาง พ่อแม่พี่น้องแฟนเพจเบิ่งแหน่จ้ามื้อนี้ไปโรงเรียนมาได้เรียนอิหยังแหน่เฮ็ดอิหยังมาแหน่
ไปเรียนวิเศษ
เรียนวิเศษเป็นจั่งใดจ้ะเรียนวิเศษ เรียนวิเศษเป็นจั่งใดจ้ะ
ว้าว ครูเอาการบ้านอะไม่เห็นอ่าน ปกครอง
การบ้านมาให้ผู้ปกครองการบ้านอิหยังจ้ะ
อ่าน
การบ้านอ่าน
ว่าจะกวาดฟันกวาดฟัน
อืมคุณคุณหมอสิมาตรวจฟันกับเคลือบฟันแม่นบ่จ้ะ น้องสไมล์แข้วว่องบ่
อำเภอเขา
อืม ตำบักหุ่งอิหล่าสไมล์จานหนึ่งสิเบิดแล้วจ้า อิหล่าสไมล์แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้ะ
แซ่บหลายๆจ้า
กินข้าว
กินไปเนาะ ไม่มากินบรอกโคลี ลวกบรอกโคลีกินกับ มา จั่งใดแหน่จ้า อิหล่าสไมล์มื้อนี้แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้ะ
ป๊าดโหอาหารบ้านเฮาจ้าจ้าอาหารพื้นบ้าน
จะเบิดถ้วย
แม่นจ้าสิเบิดจานเลยค่ะของน้องสไมล์ <laughs> อาหารบ้านเฮานั่นล่ะจ้ากินกับหยังก็แซ่บจ้าตำบักหุ่งมื้อนี้ก็ได้มากับหมูกรอบแซ่บๆเด้อจ้า
กับหน่อไม้ได้ด้วย
จ้ากับหน่อไม้แฮ่งถือกันคักมื้อนี้บ่มีหน่อไม้จ้าเราบัดรุ่นกันเนาะ ก็แซ่บๆนำกันเด้อจ้า
ตำบักหุ่งถือกันก็หน่อไม้
แม่นจ้า ก็แซ่บๆนำกันเด้อจ้า ช่องอิหล่าสไมล์ก็สิมีผู้ใหญ่เขามาถ่ายทำด้วยในบางคลิปเด้อจ้าแล้วก็ยังคงความเป็นอิหล่าสไมล์ที่ถ่ายคลิปแซ่บๆกินข้าวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่คือเก่าเด้อจ้าอ่ะอิหล่าสไมล์ปิดคลิปเลยจ้า
ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเบิ่งอีหล่าฝากติดตามอิหล่าสไมล์แหน่เด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า